สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ พามาดู หน้างานอยู่ที่ อำเภอนางรองครับนะ แหม ผมว่าลูกพี่
ครับ
เจิมตูดแน่นอนนี่
โอ้สวยมากอันนี้
ใครอยู่ในรถ
คนขับแล้วอยู่ในรถ
คุณดินมาด้วยป่ะ
ได้มา
มากับใคร
มาคนเดียว
นู เรียบร้อยเลยครับ เอ้าว่ายังไง ได้ไหมลูกพี่ โอ้ คันนี้น่าจะ195ครับรถใหม่เลยครับนี่ เรียบร้อยครับรอบช้าครับนี่ ยอดเลยแหมล้างมาซะเลี่ยมเลยครับ เยี่ยมอองมากครับนี่ เอ้าไปไหนลูกพี่
เอาไหมเอาไหม
เอาหัวเข้าบ่
ไม่เอาตั้งลำใหม่
โอ้อาตั้งลำงี้เสียวเสียวมากเลยนู้ไอ้นนท์มาแล้วไอ้นนท์มาแล้วนะ โอ้ไอ้นนท์มาแล้ว โอ้หนักคนขับหรือเปล่าเนี่ย หนักคนขับเนาะ
หนักคนขับเหรอ
เออ
โอ้ไม่ต้องกลัวเพื่อน
โอ้
ไปหาแมคโครเลยพี่
นี่บ่เจ้าของรถ
นี่แหละเจ้าของรถ
โอ้ สุดยอดเลยเนาะ
เขามีคาแคร์เด้เจ้าของรถ
นะ โอ้
โอ้สายฟ้าเข้านั่งเลย
สวยดีครับคันนี้ เดินหน้าก่อน
เดินหน้าก่อนลูกพี่ โอ้ยรอดไปลั่นเลย
กดให้มิดไปเลยนี่ เอาเรื่องครับ โอ้ น่าจะเจิมเที่ยวแรกเลยนะนี่ ผมว่า สงสัยจะได้เสียตูดงานนี้แหละโอ้ เหยียบเลย
เย็บเย็บ เย็บ เย็บเอง เย็บเอง ไปมาหน้าใหม่
เดินหน้าไหม
ลงไปทางโน้น มาหน้าใหม่
น่าจะขับใหม่ด้วยครับรถก็ใหม่คนก็ใหม่ใช่ไหมลูกพี่
รถก็สวยดี
ดูมาแล้วครับดูเอา
อะไรเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบเลย
เอกโป สวยเลยตรงนี้แหละ <laughs> แจ่มเลย ยกโป้
วันแรกเลยนะเนี่ย นี่ทำหมดเท่าไหร่แล้วคันนี้
ยังรอเลย
ฮะ ยังไม่รวมเลย
ถึงล้านยัง ไม่ถึงใช่ไหม 990,000 ใช่ไหม ยังไม่ถึงใช่ไหม ยังไม่ถึง ใจมันรักใช่ไหม หมดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ให้แต่สวย นี่ครับเจ้าของรถใจถึงครับพึ่งได้ครับ ล้างรถเสลี่ยมเลยนี่
สวยเนาะเดี๋ยวรถใหม่เลยเนาะดูทำ
สวย เหมือนรถใหม่เลย เนี่ย
ช่างต่อ
ตรงเนี้ยผมชอบมากเลยเดี๋ยวผมต้องมาแก้นะต้องมาแก้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เบียร์
ช่างต่อทำให้ เดี๋ยวต้องมาแก้งานแล้วไม่ได้ไม่ได้ เนียนจัดครับคันนี้ เครื่อง HO7D นะครับนี่โอ้ ยางใหม่ๆเลยครับ ขอบล้อสวยๆครับนี่ งานเนียนมากครับคันนี้
ไปหมดเลยเนาะ
โอ้จัดหนักเลยครับคันนี้ คนขับบอกว่า แรงครับ
ลองรถครับ
ประเดิมเลยเนาะลูกพี่เนาะ ประเดิมเที่ยวแรกเลยเนาะ
โอเคในก้าววิ่งนิดหน่อย
มาตรฐานจริงครับนี่ดูอะ รถเยอะจัดครับ น่าจะเหลืออีกหลายคันนะมั้งนี่ เนาะ รถทางไกลมาไหม แรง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  แรงแรงเลย
ดีแล้ว
แจ้วนี่ครับเสียดากครับพี่น้อง
สวยจะสีถลอกหรือเปล่า
เสียตูดเลยทีนี้ เรียบร้อยเลยครับ
การระวังหน่อยนะ โอ้ยไม่ได้ใส่เพลาดัง
เย็บเย็บ นี่โอ้แรงดีครับ195
ไม่หมดนะไม่ปั่น
เออ โอ้มันช้าดิ รอบช้าครับ กำลังเหลือๆครับแหมกระบะยังไม่โดนดินเลยเนี่ยเพิ่งมา เจอเที่ยวแรกเลยนะนี่ นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แหมเอาเรื่องครับ โอ้ยแมคโครแย่งซีน แมคโครแย่งซีนข่อย บ่ผ่านเลย มีแต่รถหล่อๆเลยครับ มีหวอโชว์ด้วยครับทุกคน มาตามด้วยข้อเกษตรครับ นี่ โอ้สีเอฟเฟกต์นะครับสีม่วงนะครับ นู่นนี่ ยังมาเรื่อยๆนะครับนี่มาเอาหินที่เราเทสต็อกไว้นะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ โรงโม่ปิดครับก็ ทำให้ทีมงานช่างต่อได้เอาหินมาสต็อกเพื่อที่จะ เอาร่วมเข้าทำบุญในวันนี้นะครับ สุดยอดเลย ฟูโซ่ คันนู้นยังไม่ได้ใส่เลยนะ ถึงคิวสักทีแม่ท่ออย่างจับเลย โอ้ ด่วนนะจ๊ะ เลย ไปอีก
มันไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยิน
มันก็ไม่มองกระจกขวานะ เออ นี่ ฮึบเลยแจ๋ว จัดหนักไปเลยครับดำเกษตรก็มาครับทุกคนแหมไม่ธรรมดาครับ สุดจัดเลย ไม่ได้เงินเห็ดบุญเลย ไปอีกวะ เออ โอ้ เสียงดีเลยวะ ยอดเลย เอา เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ